Ford Ranger XLT นะครับผมดูกระจังด้านหน้าก่อนละกัน กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียมหรูหรามากเลยครับผม แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยครับ อ่านอกจากนั้นจะมีไฟตัดหมอกด้วยครับ ส่วนตัวรถเนี่ยเครื่องยนต์จะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร แล้วก็ตัวล้อเนี่ยมากับล้อ สิบเจ็ด อย่างนี้เลยครับผม มาพร้อมกับยาง High Terrain เลย อ่าจะมี ซุ้มล้อสีดำให้ด้วยครับ ด้านข้างนี่เป็นเทอร์โบก็บ่งบอกว่าเป็นเทอร์โบเดียว เครื่อง สองพัน ลิตรนะครับผม กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมกับมีไฟเลี้ยวให้ด้วยครับ ทางด้านข้างรถบันไดข้างจะเป็นสีดำด้านขนาดใหญ่แข็งแรงทนทานมากครับ เรามาดูด้านท้ายกันดีกว่าครับผม ด้านท้ายเนี่ยจะมีที่เหยียบ ของกระบะท้ายด้วยครับผม แข็งแรงทนทาน อย่างนี้เลย แล้วก็ส่วนด้านท้ายเนี่ยด้านท้ายจะมีกันชนท้าย มาแบบว่าเป็นสีทูโทนอย่างนี้เลยครับผม แล้วก็จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับผม อ่า อ่าเดี๋ยวเราดูภายในกันดีกว่าครับ อย่างแรกเลยโหหน้าจอใหญ่มากเลย หน้าจอนี่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับผม ก็สามารถเล่น Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็ตัว แอร์ เนี่ยจะเป็นแบบว่าดิจิตอลด้วยนะครับ ทางด้านตัวนี้ตัวพวงมาลัยนี่ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมมีพร้อมกับ Multifunction ด้วย แล้วก็จะมีตัวเรียกว่าอะไรมี Cruise Control ให้ด้วยนะครับผม ก็ตัวหน้าจออย่างนี้นะครับผมจะแสดงเป็นหน้าจอเป็นตัวรถเลยครับผม ก็จะบอกหมดเลยว่าเราอยู่เกียร์อะไรบ้างอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ตั้งไฟแบบว่า อุณหภูมิภายนอกเท่าไหร่อะไรอย่างนี้อยู่ น้ำมันจะสามารถวิ่งได้กี่กิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เป็นจอดิจิตอล
ตัวจอก็จะเป็นจอแบบดิจิตอลด้วยนะครับผม สำหรับแคมเปญตัวนี้นะครับผมก็ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทออกรถเริ่มต้นเท่านั้นเลยครับผมและนอกจากนั้นก็ยังได้ลุ้นทองด้วยครับผมลุ้นทอง หนึ่งแสน บาท ยี่สิบ รางวัลต่อเดือนด้วยนะครับสำหรับคนลูกค้าที่จองแล้วก็ วันที่ เจ็ด ตุลาคมออกรถภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับผมถ้าไงก็รีบจับจองกันได้ครับสวัสดีครับ ก็ท่านใดที่สนใจติดต่อก็ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมก็ถ้าไงติดต่อกันได้ครับสวัสดีครับ